เมื่อพูดถึงการระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเปรียบเสมือนปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ของโลกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ การระบาดนี้ได้สร้างความตื่นตัวให้แก่ทุกๆคนเป็นอย่างมาก ทั่วโลกต่างต้องรับมือกับการป้องกันและการรักษาโรคที่มาจากเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ เรามาทำความรู้จักกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อให้เรารับมือกับเชื้อไวรัสนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามารู้จักโรคนี้กันครับ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มโคโรนา ซึ่งเชื้อสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ โดยการหายใจเอาละอองฝอยน้ำมูกน้ำลาย ของผู้ติดเชื้อเข้าไปจากการไอ จาม และพูดคุยกัน นอกจากนี้เชื้อยังสามารถเข้าสู่ร่างกายทางปาก จมูก และตา ผ่านมือที่ปนเปื้อนเชื้อจากการสัมผัสพื้นผิวต่างๆ ในสิ่งแวดล้อมที่มีเชื้ออยู่ ผู้ที่ติดเชื้อนี้อาจมีอาการป่วยหรือไม่มีอาการก็ได้ แต่สามารถแพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่นได้ อาการของโรคโควิด สิบเก้า มีตั้งแต่อาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการจนถึงอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ โดยอาการที่สามารถพบได้บ่อยเช่น ไข้น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตัว หายใจหอบเหนื่อย เป็นต้นซึ่งมีระยะฟักตัวของโรค คือระยะเวลาหลังจากที่ได้รับเชื้อแล้ว แสดงอาการหรือตรวจพบเชื้อประมาณ สองถึงสิบสี่ วันครับ โดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้แบ่งระดับอาการผู้ป่วยโควิด โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้ครับ หนึ่ง สีเขียว คือผู้ป่วยอาการไม่มาก หรือไม่มีอาการ หรืออาการน้อย เช่น มีไข้ ไอ น้ำมูก ตาแดง ผื่นขึ้น ไม่มีโรคอย่างอื่นร่วมสอง สีเหลือง คือผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเร็ว มีปัจจัยเสี่ยงอาการรุนแรงหรือโรคร่วมเช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคปอดเรื้อรังอื่นๆ เป็นต้น สาม สีแดง คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก เอ็กซเรย์พบปอดอักเสบรุนแรง มีภาวะปอดบวมแล้วถ้าคุณมีอาการป่วยที่น่าสงสัยที่บ่งชี้ว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการ คุณควรทำอย่างไร ผมมีคำตอบครับ คุณต้องทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อที่ว่าหากคุณติดเชื้อจะได้รักษาอย่างถูกต้องต่อไป ซึ่งปัจจุบันวิธีการตรวจโควิด สิบเก้า มีอยู่สองแบบหลักๆ คือ หนึ่ง อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นวิธีการตรวจโควิด สิบเก้า ที่มีความแม่นยำสูง ใช้กันแพร่หลายในหลายประเทศ มีระยะเวลารอผลอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ข้อดีของการตรวจด้วยวิธีนี้คือ ถึงแม้เชื้อในร่างกายจะมีปริมาณน้อย ก็สามารถตรวจพบเชื้อได้ สอง Antigen Test Kit เอ ที เค หรือ Rapid Antigen Test เป็นวิธีการตรวจโควิด สิบเก้า ที่สะดวกและรวดเร็ว รู้ผลภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ความแม่นยำจะน้อยกว่าแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทุกวันนี้มีชุดตรวจสำหรับให้ซื้อมาตรวจเองที่บ้านได้ แล้วถ้าผลจากชุดตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ขึ้น สอง ขีด ต้องทำอย่างไร กรณีนี้นะครับ ควรติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้าน เช่นโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล หรือโทรศัพท์เข้าสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ขอรับคำแนะนำเพื่อทำการกักตัวและรับการรักษาต่อไปครับ ในส่วนการรักษาและการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องทำอย่างไรนั้น ในกรณีผู้ป่วยที่มีอาการน้อย หรือไม่มีอาการ ไม่มีภาวะเสี่ยง พิจารณาให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม หรือกักตัวรักษาที่บ้านตามอาการที่แสดง เช่น ถ้าไอ ให้รับประทานยาแก้ไอ ทำตามคำแนะนำที่แพทย์สั่งให้ครบวันกำหนดกักตัว ในการกักตัวที่บ้าน ควรแยกห้องนอน ห้องน้ำ ของใช้ส่วนตัว สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันเชื้อแพร่ไปยังผู้อื่น ถ้ากรณีผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเร็ว มีปัจจัยเสี่ยงอาการรุนแรงหรือโรคร่วม และกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก เอ็กซเรย์พบปอดอักเสบรุนแรง มีภาวะปอดบวม จะต้องรักษาตัวภายใต้การดูแลของแพทย์ในโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิดนะครับ ด้วยความห่วงใยสุขภาพอนามัยของทุกคน ผมจึงมีคำแนะนำสำหรับแนวทางการปฏิบัติตัว เพื่อการป้องกันและลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยง ซึ่งควรปฏิบัติดังนี้ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้น หากออกนอกบ้านให้เว้นระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น แออัด หรือพื้นที่ปิด สวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เช่น ตลาด ห้างสรรพสินค้า หรือการใช้บริการขนส่งสาธารณะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร หลังใช้ห้องน้ำ หรือหลังจากไอ จาม หรือหลังสัมผัสจุดเสี่ยงที่มีผู้ใช้งานร่วมกันในพื้นที่สาธารณะ เช่น กลอนหรือลูกบิดประตู ราวจับหรือราวบันได เป็นต้น หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น แยกของใช้ส่วนตัว ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้ว ช้อน ผ้าเช็ดตัว เป็นต้น เลือกทานอาหารที่ร้อนหรือปรุงสุกใหม่ๆ ควรทานอาหารแยกสำรับ หรือหากทานอาหารร่วมกันให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัวครับ อย่าลืมออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นสังเกตอาการตนเอง หากมีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก อ่อนเพลีย หรือมีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ควรมีการตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองในเบื้องต้น หากพบว่ามีการติดเชื้อ จะได้รับการรักษาอย่างทันที หน้ากากอนามัยและชุดตรวจ เอ ที เค ที่ใช้แล้ว ถือเป็นขยะติดเชื้อ ควรแยกทิ้งจากขยะทั่วไป ลงในถังขยะติดเชื้อที่จัดไว้โดยเฉพาะ ที่สำคัญ อย่าลืมไปรับวัคซีนให้ครบตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและลดความรุนแรงของโรค ผมจึงขอเชิญชวนทุกๆคน ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำ และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชนและสังคม เพื่อที่เราจะสามารถก้าวข้ามสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นี้ไปได้อย่างดีและปลอดภัย ขอบพระคุณมากๆครับ